สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ กลับมาพบกับผมพี่วุฒิและเพื่อนในการเรียนรู้ในขอบเขตเนื้อหาต่างๆที่เป็นประโยชน์ในการ เตรียมตัวที่จะเข้ารับการสรรหาโดยเฉพาะท่านที่กำลังเตรียมตัวที่จะเข้ารับการสรรหาในสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในรอบที่กำลังจะมาถึงนี้ ต่อเนื่องครับเมื่อเช้า ในไลฟ์สดติดค้างเอาไว้ถึงเรื่องของการเบิกจ่ายค่าตอบแทนคณะกรรมการชุมชนของเทศบาล เรามาต่อกันนะครับ ซึ่งในเรื่องของการเบิกจ่าย ค่าตอบแทน คณะกรรมการชุมชนของเทศบาลตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วย คณะกรรมการชุมชน ของเทศบาลพ.ศ. 2564 แล้วก็ที่ แก้ไขเพิ่มเติม ฉบับที่ 2 ปี 2566 เนื้อหาสาระจะเป็นอย่างไรก่อนที่จะเข้าไปดูในรายละเอียดฝากกดติดตามช่องนี้เอาไว้แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับมีข้อมูลไลฟ์สดใหม่เนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ในการ ก็มีสัญญาณไปเตือนที่อุปกรณ์ในการรับชมของท่านนะครับ ในวันนี้นะครับในเรื่องของการเบิกจ่าย ค่าตอบแทนเรามาดูตามแนวทางในการ ดำเนินการนะครับ ในประเด็นที่ 14 ในประเด็นที่ 14 เนี่ยจะพูดถึงเรื่องของการเบิกจ่ายค่าตอบแทนคณะกรรมการชุมชน ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติม ในข้อที่ 6 ใน ระเบียบฉบับที่ 2 พ.ศ. 2566 ในข้อที่ 1 ในระยะแรกเนี่ยที่ระเบียบ ฉบับนี้ใช้บังคับให้เทศบาล อาจยังไม่ได้จัดตั้งงบประมาณรองรับเอาไว้ เพื่อจ่ายเป็นค่าตอบแทนคณะกรรมการชุมชน ให้เทศบาลพิจารณาเบิกจ่ายเป็นค่าตอบแทนที่ตกเบิก ให้แก่คณะกรรมการชุมชน ที่ได้มีการดำเนินการครบถ้วนตามระเบียบตั้งแต่ที่ คณะกรรมการมีสิทธิ์ ให้ตกเบิกได้นะครับ ข้อที่ 2 ครับในเรื่องของการเบิกจ่ายค่าตอบแทนให้เทศบาลดำเนินการเบิกจ่ายเป็นรายเดือนตามที่คณะกรรมการชุมชนได้ยื่นขอเบิก ในข้อที่ 3 คณะกรรมการชุมชนต้องแนบรายงานการประชุมประจำเดือน ให้เทศบาลเพื่อประกอบการพิจารณาเบิกจ่ายค่าตอบแทนประจำเดือนด้วย โดยอย่างน้อยให้รายงานการประชุม ต้องแสดงผลการปฏิบัติงานในห้วงเดือนนั้นๆมีตัวอย่างในภาคผนวกที่ 5 นะครับ ซึ่งในถ้าจะอยู่ในกลุ่มไลน์ของ การเรียนรู้กฎหมายท้องถิ่น แอดมินส่งให้ท่านในกลุ่มไลน์ไปแล้วนะครับ ในข้อที่ 4 ครับ เมื่อรับอนุมัติเงินแล้วเนี่ยก็ให้เทศบาลนัดหมายคณะกรรมการชุมชนรับเงิน โดยให้ประธานและกรรมการชุมชนลงลายมือชื่อรับเงินด้วยตนเอง หากมอบหมายผู้แทนมารับเงินให้จัดทำเอกสารการมอบอำนาจตามที่กฎหมายกำหนดยื่นประกอบด้วย ในข้อที่ 5 ให้เทศบาลจัดทำเอกสารหลักฐานประกอบการเบิกจ่ายค่าตอบแทนเอาไว้ในลักษณะเดียวกันกับการเบิกจ่ายค่าตอบแทนอื่นๆตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการรับเงินการเบิกจ่ายเงินการฝากเงินการเก็บรักษาเงินแล้วก็การตรวจเงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพ.ศ. 2547 แล้วก็ที่แก้ไขเพิ่มเติม ในประเด็นที่ 15 ในเรื่องของการจัดทำข้อบังคับในเรื่องของการใช้จ่ายเงินของคณะกรรมการชุมชน ใน ข้อที่ 30 นะครับ ให้เทศบาลแนะนำคณะกรรมการชุมชนในการจัดทำข้อบังคับในการใช้จ่ายเงินของคณะกรรมการชุมชนที่มีประสิทธิภาพ มีตัวอย่างในภาพกระดูก6ในกลุ่มไลน์แอดมินส่งให้ไปแล้วนะครับ ใน วงเล็บ2ครับ เมื่อคณะกรรมการชุมชนมีมติเห็นชอบ ให้มีข้อบังคับในการใช้จ่ายเงินของคณะกรรมการชุมชน ก่อนประกาศใช้ข้อบังคับดังกล่าว ให้ประธานคณะกรรมการชุมชนเสนอต่อนายกเทศมนตรีเพื่อพิจารณากลั่นกรอง และให้ความเห็น และก็ ให้คำแนะนำก่อนประกาศใช้ ในประเด็นที่ 16 ในเรื่องของการจัดทำทะเบียนฐานข้อมูลชุมชน ในข้อที่ 30 บอกว่า ให้เทศบาลจัดทำทะเบียนฐานข้อมูลชุมชนตามชุมชนที่เทศบาลได้มีการประกาศจัดตั้ง โดยให้เทศบาลกำหนดหมายเลขรหัสประจำชุมชนแต่ละชุมชน ซึ่งวิธีปฏิบัติให้เทศบาลนำเอาหมายเลขรหัส ของเทศบาลตามรหัสมาตรฐานเขตการปกครองของไทย มาเป็น ตัวตั้งต้นแล้วก็เพิ่มรหัสเลขท้ายจำนวน3หลัก เพื่อกำหนดเป็นรหัสเฉพาะของชุมชนนั้น เช่นเทศบาลกอไก่มีรหัสเทศบาล 04110401 แล้วก็มีชุมชนจำนวน3ชุมชน เมื่อนำไปตั้งรหัสชุมชนรูปแบบของรหัสชุมชนในเทศบาลก็จะเป็น 04110401 XXX ไป ก็ให้มีอยู่3ตัว โดยชุมชนที่1ก็จะมีรหัสลงท้ายด้วย001ชุมชนที่2ก็จะเป็นลงท้ายด้วย002ชุมชนที่3ก็จะลงท้ายด้วย003 เมื่อมีการทำทะเบียนฐานข้อมูลชุมชนแล้วก็รหัสชุมชนเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้เทศบาลสำเนาข้อมูลแจ้งสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดทราบ เพื่อสอบทานข้อมูล โดยให้เทศบาลแจ้งข้อมูลทั้งประกาศจัดตั้งชุมชน ที่มีข้อมูลครบถ้วนตามข้อที่2ของภาคผนวก1จำนวนคณะกรรมการชุมชนและก็รหัสชุมชนแล้วก็ให้สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดรายงานข้อมูลให้กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเพื่อจัดทำทะเบียนชุมชนเป็นฐานข้อมูลกลางเพื่อใช้อ้างอิงเป็นฐานข้อมูลสนับสนุนการในการสนับสนุนการบริการในส่วนที่เกี่ยวข้อง ทั้งนี้ ให้เทศบาล ปรับปรุงข้อมูลในระบบข้อมูลกลางขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือว่า Info แล้วก็ในส่วนที่เกี่ยวข้องให้เป็นปัจจุบันอยู่เสมอด้วย ก็จะไปเกี่ยวข้องกับการจัดการในเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการสนับสนุนงบประมาณด้วยนะครับ ในประเด็นที่17ครับในเรื่องของการอุดหนุนงบประมาณของเทศบาลในข้อที่31ในข้อนี้ เทศบาลอาจพิจารณาอุดหนุนงบประมาณให้แก่คณะกรรมการชุมชนเพื่อจัดกิจกรรมสาธารณะ ตามภารกิจที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของเทศบาล ทั้งนี้ให้คณะกรรมการชุมชนเสนอโครงการขอรับเงินอุดหนุนซึ่งต้องเป็นภารกิจที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการชุมชน โดยแสดงเหตุผลความจำเป็นและก็รายละเอียดกิจกรรมโครงการ โดยถือปฏิบัติตามระเบียบของกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยเงินอุดหนุนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2559 และก็ที่แก้ไขเพิ่มเติมและก็หนังสือกระทรวงมหาดไทยที่ว4750 ลงวันที่ 14 สิงหาคม 2563 นี่คือการเบิกจ่าย ค่าตอบแทนคณะกรรมการชุมชนของเทศบาลตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยคณะกรรมการชุมชนของเทศบาลพ.ศ. 2564 และที่แก้ไขเพิ่มเติมพ.ศ. 2566 ในรายถัดไปครับพี่จะมาพูดถึงเรื่องของแนวทางในการจัดตั้งชุมชนแล้วก็การแยกชุมชนใหม่ ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยคณะกรรมการชุมชนของเทศบาลพ.ศ. 2564 และที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 2 ปี 2566 นะครับ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยว ว่ากันในคลิปถัดไปนะครับ ท่านก็ยังอยู่กับผมพี่วุฒิและเพื่อนนะครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์ผู้บอกต่อและพบกับผมพี่วุฒิและเพื่อนในคลิปถัดไปครับคลิปนี้สวัสดีครับ